สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมที่คอกพี่เอสารคามอีกหนึ่ง อี พี นะครับผมก่อนเข้าช่วงสงกรานต์ครับพี่น้องนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานนะครับเหตุงานต่างถิ่นก็เป็นช่วงเวลาที่พี่น้องเฮากลับบ้านกลับซองนะครับมายามพ่อยามแม่นะครับผมยามพี่ยามน้องนะครับขึ้นมาบ้านครับพี่น้องนะครับสำหรับ
อืมวันนี้
เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานทุกท่านสำหรับ อี พี นี้ครับผมจะได้กลับมาฮอดบ้านแล้วมื้อนี้นะครับ อี พี นี้นะครับผมไผผ่านมาทางวาปีปทุมหรือไก่เคียงครับพี่น้องเบิ้งคลิปแล้วนะครับอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับผมมื้อนี้คอกพี่เอครับพี่น้องพามาเบิ้งแล้วงัวทองงัวแม่ลูกงัวสาวงัวเอฟตัวงามๆครับพี่น้องนะครับเด็ดๆเลยคอกพี่เอแล้วทักทายพี่เอมันจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ทั้งหมดจากตัวครับพี่เอมื้อนี้
สอง สามสาว
ครับ
สองทองครับ สองโค้มครับผม
เอานะครับผมไผมักแม่ลูกนะครับหรือมักงัวเลือดลอยทองลูกผสมทองครับพี่น้องหรืองัว
ครับ
F ครับพี่น้อง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับผมลูกอินเทนชั่น สี่ สาม ห้า เอฟ สอง บักย่างงามเลยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวติดตามเรื่องราวในคลิปนี้นะครับผมก่อนไปรับชมฝากเบอร์โทรนะครับพี่เอ
เบอร์โทรศูนย์แปดสาม
ครับ
หนึ่งสี่สี่ สองแปดเก้าแปด
เอานะครับผม
อ่าอีกเบอร์หนึ่งอาจารย์นะผมจำไม่ได้ <laughs> จำเบอร์เมียไม่ได้ครับผม
ได้ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ครับพี่น้อง
จำเบอร์เมียไม่เคยได้ยังเทียครับ
นะครับผมเอาเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับพี่น้องนะครับ เอาที่คอกเอสารคามครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้ง ต้นคลิปนะครับผมเบิ้งแม่สาวกับพี่เอเนาะ
ครับผม
อ่าต้นคลิปเบิ้งแม่สาวก่อนครับพี่น้องนะครับเปิดมาเบิ้งสาวหน่อยก่อนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ชอบนะครับอยากได้งัวหน่อยไปเริ่มเลี้ยงนะครับผมก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าพันธุกรรมดีๆนะครับเกิดจากลูกพ่อหลอดนะครับผมกระแสงัวบ้านเฮานะครับผมขันผสมหลอดลูกออกมาอย่างที่เห็นในภาพครับพี่น้องตอบโจทย์นะครับสำหรับผู้อยากเริ่มเลี้ยงงัวอยากจะนับพันธุกรรมดีๆเข้าไปไว้คอกไว้ฟาร์มนะครับในอนาคตนะครับวงการเฮาก็สิมีแต่งัวเกรดนี่ที่เป็นลูกผสมนะครับผมบรามัน เอาแม่ที่แรก เอฟ หนึ่ง อายุจักเดือนแล้วครับพี่เอ
อายุหกเดือนครับผมตัวนี้ครับ
หกเดือนนะครับพี่เอเนาะ
ครับผม
นะครับหกเดือนด้วยครับพี่น้อง สำหรับผู้ หานะครับลูกพ่อไหนครับอันนี้
ลูกคีบหกแปดครับอาจารย์ครับผม
กาเลตเคฟหกแปดอายุหกเดือนส่งจดกับสมาคมเรียบร้อย
มันครับผม มันครับ ครับ นี่ครับจะร่างสีเห็ด
เอา นะครับผม
ทรงมันนี่นะครับผมหลังสงกรานต์นี่ครับผม
ตีเบอร์เรียบร้อยนะพี่เนาะ
แม่นครับผม
นะครับผมอันนี้ก็หลอดกับส่งจดกับสมาคมอันนี้คือตีเบอร์ไว้เดี๋ยวเพิ่นจะส่งจด
ครับผม แม่นครับ
ภายใดไปกะเดี๋ยวประมาณเดือนหนึ่งนะพี่เนาะ
แม่นครับผมใบส่งไปน้ำหนังนะครับ
อ่าประมาณ อ่าเดือนถึงเดือนกว่าๆใบจะส่งตามไปได้พี่น้องผู้ใดงัวไปแล้วนะครับผมส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรครับพี่เอ
ประมาณร้อยยี่สิบห้าอาจารย์เนาะประมาณนะครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกครับพี่น้องสีแดงเข้มเม็ดมะขาม
แม่นครับผม ครับ
โครงสร้างเนื้อหนังดีครับพี่น้องแม่นี่
แข้งขาใหญ่ครับอาจารย์ขาเหยียด
ชีบรางกับง่ามครับพี่น้องนะครับนี่เบิ้งปานผลงานให้ลูกหกแปด
ครับผม ครับ
พี่น้องเบิ้งสะดือครับกระชับดีนะครับแล้วก็รับล่าร่มมากงามครับพี่น้องล่ำโต เง่านะครับผมถ่ายเบิ้งนะครับผมถ่ายง่ามมัดกล้ามเนื้อจับตำนะครับผมเบิ้งก้อนเนื้อนะครับลงหอดแถบคอเข้าคอขาหลังก็ดีนะครับแม่นี่ฟังราคานะครับพี่เอเปิดไปแล้ว
ตัวนี้ผมเปิดไว้หาหมื่นหาครับ
ห้าหมื่นห้าพันราคาห้องต่อรองได้ด้วยพี่น้อง
ครับผม
ลูกสาวกาเลเคฟหกแปดนะครับผมอายุหกเดือน สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกถึงร้อยยี่สิบหกเนาะพี่เอเนาะ
ครับ
นะครับผมเอาตัวที่สองนะครับตัวที่สองตัวนี้ก็เป็น
ครับ
แม่สาวนะครับ
แม่สาวขึ้นครับผม
อันนี้ก็เฮ็ดเขาให้แล้วเนาะ
แม่นครับ
ตีเบอร์เรียบร้อยเป็น เอฟ หนึ่ง
ครับ
อ่าลำดับที่สอง
ตัวนี้หนาๆเลยครับผม
ลูกสาวพอไดครับ
ลูกสาวเคหกแปดคือเก่าครับผม
อันนี้ก็ลูกหกแปดด้วยกันเนาะครับเนาะอันนี้ก็ผลงานหกแปดจักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
แม่นครับผม ครับผม ตัวนี้ได้แปดเก้าเดือนมั้งครับผม
แปดถึงเก้าเดือนอันนี้ก็ลูกหกแปดนะครับผม
ครับผม ครับ
เอาลูกหกแปด แปดถึงเก้าเดือนนะพี่น้องแม่นี่
แม่นครับ
สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบแปดถึงร้อยสามสิบหน่อยประมาณนะครับเอาไก่เคียงนะครับ
ประมาณนี้ครับผม ครับหนาครับมันลึกไหมครับอาจารย์ตัวนี้หนาครับ
เอานะครับเป็นวัวที่มีลำตัวที่ลึกครับพี่น้องนะครับ
ครับ
เอาขอขาหลังเบื้องชีดครับพี่น้องกับตัวแรกชีดง่ายเพื่อกันครับพี่น้องเบื้องผลงานหกแปดเบื้องการให้ลูกเบื้องชีดนะครับผมแต่ชีดย้อนชีดบิดชีดงอกอะพี่น้องก็ว่าไม่ค่อยมักปานใดนะครับแล้วก็ตำแหน่งหางดีครับพี่น้องเขาลึกนะครับเอา
ครับ
เบื้องหัวหาง
งามดีครับ
เอางามนิสัยเชื่องนะครับผม
แม่นครับเชื่อง
เอายืนนิ่งจูงได้นะครับแม่ที่สองเปิดไปไลฟ์ไปได้ครับพี่เอ
ครับ แม่นี่ผมเปิดไว้ หาหมื่นเก้าครับผม
ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องเอางวดดีมีคุณภาพ
ครับผม ครับ
โปรเดสที่คอกพี่เอรับ
แม่นครับ
นะครับผมเทศกาลสงกรานต์ครับพี่น้องนะครับผม
ครับพอดีจะกลับบึงการมืออื่นนี่ครับผม
เอานะครับผม
กลับไปบ้านแฟนครับผม
เอานะครับเพิ่นว่า นะครับก่อนกลับบึงกาฬเอาใจ เอฟ ซี ผู้มักงัวจังหน่อยนะครับพี่น้องนะครับกลับมาบ้านผ่านทางว่าปีแวะมาเบิ่งงัวที่คอกพี่เอก่อนก็ได้ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
เอาย้ำราคาตัวที่สองเปิดไว้ที่
ห้าหมื่นเก้าครับผม
ห้าหมื่นเก้าครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปนะครับตัวนี้
ครับ ครับเอาเด็ดไปเล่นอาจารย์เนาะ
เอานะครับสองสาวผ่านไปสำหรับผู้รักเด็กครับพี่น้องหรือไผมักสาวครับพี่น้องนะครับเอาไปเบิ่งแม่สาวเดี๋ยวออกมาโชว์ครับพี่น้องนะครับถือว่าเป็นนางเอกมือนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ ครับ
สำหรับงัวสาวตัวนี้เป็น เอฟ สอง นะพี่เอเนาะ
แม่นครับ เอฟ สอง ครับ
เอาเดี๋ยวให้พี่เพิ่นเอาออกมาเบิ่งครับพี่น้องนะครับ เอาตัวนี้ เอฟ สองนะครับ
ครับผมโอ้สวยครับตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่หนาเด้อพี่น้อง
นี่ลูกนอกครับผม
นะครับ
คนหนึ่งครับ
เอาขันผมไปเห็นโลโก้ฟังพุ่นผ้มเบื้องด้านนี่ผมว่านะครับผม
ไอ มันเป็นเลือดลอยครับ
หนาลึกปานเลือดลอยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับอันนี้คือพัฒนาการงัวนะครับเอฟบ้านเฮาเด้อพี่น้องพัฒนางัวลูกผสมบรามันบ้านเฮานะครับเบิ้งมัดกล้ามเนื้อท้ายครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจังฟังครับว่าเป็นลูกพ่อใดนะครับเอาอายุก่อนอายุจักเดือนละงวดแม่นี่
อายุสิบห้าเดือนสิขอบสิบหกครับอาจารย์
อ่าสิบห้าจะเข้าสิบหกเดือนนะครับผมร้อย
ครับ ร้อยสี่สิบสองเหรอครับผม
สี่สิบสองบวกนะพี่เนาะนะครับผมเอาไปหูเพียงปากพอดีอาจจะเกิดจากแม่ที่เป็นส่งกระทบนะพี่เนาะ
ครับผม ครับ แม่นครับผม
นะครับผม เอาตัวนี้เห็ดเขาย่างสวยเลยพี่น้องนะครับเบิ้งติดบท
หนางามงามครับอาจารย์ครับ
เบิ้งคู่ขาหนาดีนะครับผมแม่นี่ นะครับได้หนาได้ลึกนะครับ
ไอ้เพิ่นมีเม็ดข้าวโพดนี่น้อยมันบ่เป็นน้ำติ่งอาจารย์ครับมันเป็นเม็ดข้าวโพดซื่อๆนี่ครับอย่าว่าผมบ่บอกนี่ครับผมนี่ครับบ่เปิดบ่เห็นนะครับนี่
ครับผม เอานะครับ อ่า
นี่น้อยครับมีข้าวโพดนี่ครับอาจารย์นี่
เอาตัดออกได้ครับพี่น้องไม่มีปัญหานะครับผม
นี่ครับแม่ครับไม่น้อยนึงครับ
เอาบาทที่นี่ ลูกพ่อใดอยากหู้แล้วบาทนี้
ลูกอินเทชั่นครับผมสี่สามห้า
Intention สี่สามห้ามีหลอดด้วยครับพี่น้องนะครับ
นี่ครับ ครับผมมีหลอดครับผมจะจดเลยครับผมจดเอฟ
เอาหลอดแดงๆนะครับนี่ส่งจด
สองครับ
เอฟ สอง ลูก Intention สี่สามห้าครับพี่น้องหลอดแดงๆ
ครับ ครับ
เป็นน้ำเชื่อแยกเพศเกิดจากน้ำเชื่อแยกเพศครับหลอดสีแดง
แม่นคำ
Intention สี่สามห้า ตัวนี้เป็น เอฟ สอง แบรนด์ของพี่เอก็คือเอ
ครับ
หกแปด นะครับผมเบอร์
ครับผม
ยี่สิบแปด เอฟ สอง ครับพี่น้องสาวหน่อยตัวนี้หลายไปไหนครับพี่เอเปิดไว้
ตะกี้ผมเปิดไปแสนกว่าผมผมจะกลับบ้านเนาะอาจารย์
ครับ
เปิดไว้ เอฟ สอง ถามไปครับ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับผม
เก้าหมื่นเก้าพันนะครับผม
วัวตัวนี้ขันขันยางสนามบ่ต่ำกว่าสิบสองครับ
ครับผมเอา
วัวตัวนี้ครับผมขันไปยางสนามครับผม
นะครับผม โอ้เด็ดๆครับพี่น้องแม่นี่ลูก Intention สี่สามห้า
ครับ ครับ
นะครับมื้อนี้จัดโปรเด็ดที่คอกพี่เอสารคามนะครับ
ครับ
งัวดีมีคุณภาพจัดโปรเด็ดรับช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับ
กลับบ้านมาหาพันธุกรรมดีๆแม่นี่รับรองนะครับตอบโจทย์แน่นอนไม่เห็นตัวจริงผีหลอกครับพี่น้องนะครับผมบอกว่าไม่เห็นตัวจริงพี่น้องเห็นในกล่องกับขนาดนี้เห็นตัวจริงผมบอกเลยว่าหนึ่งนิสัยเชื่อง
บ่ผิดหวังเลยครับ ครับ
นะครับสองนะครับด้วยโครงสร้างแล้วก็ลำตัวที่เขาได้มานะครับผมทั้งจากคอแล้วก็จากแม่เบิ้งพี่น้องนะครับเบิ้งเส้นหลังนะครับโอ้หลังหนาปึกเลยนะพี่น้องนะครับผมไม่ธรรมดาเลยพี่น้องนะครับแม่นี่นะครับสำหรับผู้หาแม่บอกเกรดเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับทรงลูกลึกๆหนาๆเข่าคอกเข่าฟาร์มเก้าหมื่นเก้าห้องไว้ให้มาต่อเอานะพี่เอ็น
ครับ แม่นครับ ได้ครับผม
เอาสามตัวพันไป
ซื้อขายยังเสียดายอาจารย์นี่ตัวนี้
<laughs> เอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับผม เอาจังไดกับกลับบ้านปีใหม่แล้วเชิญชวนมาเยี่ยมมาชมเบิ่งได้ครับพี่น้องขอพี่เอสารคามเอาต่อไปเป็นพัดแม่ทองนะพี่เอเนาะ
ครับ
นะครับเอาตัวไหนก่อนครับพี่เอแม่ทอง
เอา แม่นี่ก็ได้ครับผม
แม่นี่เนาะครับเนาะเอาเบิ้งแม่ทองครับพี่น้องตัวนี้สูงใหญ่เลย
ครับผม แม่นครับ
ร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับผมผมมาเป็นร้อยห้าสิบห้าเลยครับ
อ่าร้อยห้าสิบบวกไปหอดร้อยห้าสิบห้า
ครับผม ครับ
ลูกที่เท่าไดค่าทองครับ
ลูกสองครับผม
สองค่าทองนะครับพี่น้องตัวนี้ลูกที่สองค่าทอง
ครับ ไงครับผม
นะครับผมจักเดือนเราพี่เอในทองเพิ่น
สี่เดือนแล้วครับผม
เอาทองได้สี่เดือนนะครับพี่น้องเอาตัวนี้ทองได้
ครับผม
สี่เดือนนะครับผมเอา
ครับ ทองซี วาย หนึ่งสามสามครับอาจารย์ครับผม
ซี วาย หนึ่งสามสามนะครับพันธุกรรมอ่านะครับ
ครับผม
ซี วาย หนึ่งสามสามลูกสติงเล่สิบทับศูนย์ครับพี่น้องนะครับเป็นพอพันธุ์ของอ่ากามปูฟาร์มนะครับพี่น้อง
ครับ
ซี วาย หนึ่งสามสามตรวจทองเรียบร้อย
ครับตรวจทองแล้วครับผม
เอาประกันทองให้จักเดือนก่อนครับ
จะเข้าหาเดือนนะครับอาจารย์
จะเข้าหาเดือนเนาะ
แม่นครับ
ลูกที่สองค่าทอง
แม่นครับผม
เอานะครับแม่นี่ ครับ
ลิบงามๆเลยครับผม
สวยๆครับพี่น้องแม่นี่ ตำนี้มีหมองไหนว่าพี่เอบัตรที่นี่ขั้นพี่น้อง
บ่มีครับผมแม่นี่บ่มีเลยครับ
เอาแม่นี่ผมมีตำนี้เนาะ
แม่นครับเล็บกับเห็ดมาให้เบิดแล้วครับงามเบิดแล้วครับผมนี่ครับนี่ครับ
นะครับผม นะครับ ใหญ่ๆหนาๆเลยพี่น้องเบิ้งยืนกับอ้ายเพิ่นนะครับ
นี่ครับพุ่นละโอ้มันใหญ่ครับครับ
ครับพี่น้องยืนยกงามเลยครับพี่น้องแม่นี่เป็นงัวที่ยืนยกแล้วก็การยืนของเพิ่นเบิ้งพี่น้องเบิ้งการยืน
ครับ
งามครับพี่น้องฝากตัดสินใจเบิ้งคลิปแล้วนะครับผมหลายไปไหนเอาราคาแบบนี้
โอ้ตัวนี้เปิดแบงค์แล้วครับอาจารย์
ครับ
หกหมื่นเก้าโอ้ยหกหมื่นหาครับผม
หกหมื่นห้า
หกหมื่นหาครับผม
นะครับผมเมื่อกี้ลุดไปหกสิบเก้า
ครับครับผม
นะครับเอาปรับไม่เป็นหกสิบห้าครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นะครับผมว่ามันสิดับปรับขึ้นบ่แมนปรับลงเลยครับพี่น้อง
ครับเอาลงให้เลยครับอาจารย์ครับเนี่ย
เอาใจช่วงเทศกาลพี่น้องเขาจังไดก็ได้กลับบ้านมาแล้วนะจังไดก็ได้มาแล้วขอหาคอกที่อ่านะครับผมง่วงงามๆสมราคาพ่อได้เอาไปไว้ให้ผู้เฒ่าเลี้ยงเอาไปไว้ถ่ายเฮ็ดเป็นมูลเป็นมั่งเลี้ยงไว้ครับพี่น้องกลับมาช่วงเทศกาลนะครับหลายท่านก็ว่าไปอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศก็เมื่อยเอามาเลี้ยงไว้ครับพี่น้องออกลูกให้ปีละตัวนะพี่เนาะ
แม่นครับ ครับ แม่นครับ
นะครับผมจังไดก็นะครับผมเอาเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์ไว้นะครับดูแลเอาใจใจเขานะครับเอาหกหมื่นหาต่อรองได้
แม่นครับ
ทองกับซีไว้
หนึ่งสามสามครับ
หนึ่งสามสามประกันทองให้ทองที่สองครับร้อยห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้าส่วนสูงแม่นี่
ครับ แม่นครับ
บ่ขาดแน่นอนครับพี่น้องนะครับผมอ่ะเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับขยับมาเอาตัวไหนครับพี่เอ๋บัดนี้ เอาของแท้เลยเนาะนะ
เอาเลือดลอยว่าอาจารย์เอาของแท้เลยครับ
เอาของแท้สำหรับผู้อยากได้เลือดร้อย
ครับผม ครับ
แล้วที่สำคัญเป็นอเมริกันบรามันพันธุ์แท้เลือดร้อยที่ติดท้องเรียบร้อยครับพี่น้องใบเพชรครบครับพี่น้องนะครับผม
ครับ ครับผม
เดี๋ยวช่วงอ้ายเพิ่นจูงออกมานะครับขอเบิ้งใบเพชรนะครับพี่เอ๋
ครับผม
นะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งใบเพชรกัน
ตัวนี้ นั่นน้ำได้ครับอาจารย์
นะครับ เอาอันนี้ก็ติดทองเรียบร้อยแล้วเนาะ
นี่ครับทองรูดอบหาเดือนครับผมแยกเพศ
อ่า อ่าลูดอฟแปดห้าหนึ่งท้องแยกเพศนะครับพี่น้องนี่หลอดลูดอฟนะครับเดี๋ยวเบิ้งใบแม่เพิ่นซะก่อนนะครับผม
ครับผม แม่นครับผม ครับ
เอา เป็นลูกของอ่าเอลโมวาเลนติโนตองเก้าครับพี่น้องนะครับเอลโมวาเลนติโนตองเก้าครับพี่น้อง เอาสายรางเป็นมิส แอล พี สองสองทับห้าสามนะครับผม เอานะครับใบติดลำพญาอยู่นิดนึงนะครับผม แต่ว่าสายบนพอเป็นเอลโมเด้อครับพี่น้องวาเลนติโนตองเก้าครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเป็นงัวสาวหรือเคยมีลูกมาแล้วบัดนี้พี่
มีลูกครับผมลูกลูกแรกเพิ่นขายไปสองแสนเจ็ดแล้วครับผม
อ่าสองแสนเจ็ดครับพี่น้องแม่นี่ให้ลูกนะครับเอานะครับส่วนสูงให้พี่เอ
แม่นครับผม ครับ ร้อยห้าสิบ ห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดเลยครับผมว่า
ผมตีร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับเอาดึงเดินหนาไปยังไงนะครับพี่
บ่รุด แม่นครับบ่รุดห้าสิบห้าเลยครับผม ครับ
นะครับเอานะครับเบิ้ง
โอ้ตัวเงี้ยครับ
ไงด้วยครับพี่น้องแม่นี่นะครับผมนะครับท้องสองห้าท้องเนาะ
ครับผม แม่นครับผม
ประกันท้องให้ห้าเดือน
แม่นครับ
ลูดอฟแปดห้าหนึ่งครับพี่น้องนะครับของลูดอฟแปดห้าหนึ่ง นะครับใหญ่ๆบึกบิกเลยครับพี่น้องเบิ้งยืนถ่วมหัวจูงหุ่นละพี่น้อง
ใหญ่ใหญ่ครับครับผมอาจารย์
เอานิสัยเชื่องดีจูงได้นะครับอันนี้ไผมักอเมริกันบามันพันแท้สายเอลโมวาเลนติโนตองเก้าครับพี่น้องสายพอเพิ่นท้องกับลูดอฟแปดห้าหนึ่งถือว่าเป็นพอพันธุ์น้ำเขานะครับผมจากฟาร์มโมเรโนครับพี่น้องนะครับลูดอฟแปดห้าหนึ่งถือว่ากระแสการส่งลูกใครติดตามไม่ว่าจะในเพจของลูกข้าวเหนียวสายสารหรือช่องอื่นนะครับเห็นลูกลูดอฟแปดห้าหนึ่งผมบอกว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์ที่นำเข้ามาในเมืองไทยนะครับผมมาใส่กับงัวบานเท่านี่
เชื่องครับผม ครับ
เด็ดๆเลยนะครับผมเอาตัวนี้ นะครับพี่น้องว่าลูดอฟแปดห้าหนึ่งให้ลูกแบบไหนนะครับสำหรับแม่นี่ถือเป็นงัวที่มีโครงสร้างใหญ่นะครับผมบ้านเฮาก็จะเป็นเลือดร้อยสายเก่าที่บ้านเฮามักใส่ให้มันสูงใหญ่ไว้ก่อนนะครับ ยุคนี้นะครับเป็นยุคงัว modern ลูดอแปดห้าหนึ่งส่งงัวส่งเฟรมกลางให้ลูกที่มีมัดกล้ามเนื้อหลายครับพี่น้องจะได้ความลึกนะครับแล้วก็เนื้อเต็มตูดก็นี่เรื่องโครงสร้างใหญ่ของแม่นี่มาแล้วเนาะพี่เอเนาะ
ครับผม
เอาขันผู้อยากได้ไปรุ่นแบบนี้หลายไปไหนครับพี่เอติดทองห้าเดือนแบบนี้
ผมเปิดไว้พระขามสองเลยครับ
ครับผม
อาจารย์ง่ายๆเลยครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันผม
หนึ่งแสนเก้าหมื่นกับอีกห้าพันตัวนี้เป็นอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยพันแท้ด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับแล้วก็ท่องลูดอบแยกเพศนอกครับผม
ครับผมเอานะครับแม่เลือดร้อยท้องแยกเพศนอก
กำ
เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ลูดอแปดหาหนึ่งครับพี่น้องหนึ่งแสนเท่าไหรครับพี่เอ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันครับผม
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเลยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเลือดร้อย
ต่อได้ครับผม
ตั้มสองแล้วก็ตั้มได้หลายอีกก็นี่นะครับผมห้องไว้ให้มันต่อเอา
ครับผมอันนี้คือ
นะครับ
ปีใหม่สงกรานต์นี่ครับผมสงกรานต์ปีใหม่ประเทศไทยครับผมผมแบ่งเลยครับ
ครับผม เอาอันนี้ถือว่าเป็นโปรจากเอสารคามนะครับพี่น้องวันนี้เด็ดๆเลยโทรมาเบอร์ได้ก็ครับพี่เอ
ครับ ศูนย์แปดสาม
ครับ
หนึ่งสี่สี่
ครับ
สองแปดเก้าแปด
เอานะครับผม
ครับผมอีกเบอร์หนึ่งอาจารย์นะครับจำเบอร์เมียไม่ได้
ได้ครับผม add ไลน์มาได้ทั้งสองเบอร์ด้วยครับพี่น้อง
ครับมึงครับ
Facebook กับเอสารคามวักสารคามนะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกครับบาทที่นี่นะครับเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ลูกนะครับผม
ไงครับครับพุ่นครับพุ่นละ โอ้ยไงครับ เขาคอกเขาคอกเลยยิง
เอาแม่ลูกเอาแม่ใหญ่ก่อนหรือเอาคู่น้อยก่อน
เอา เอาแม่น้อยก็ได้อาจารย์ครับแม่น้อยกันครับครับเอาแม่น้อยกันครับผม
เอาเอาคู่น้อยก่อนเนาะ นะครับเอาคู่น้อยสำหรับผู้บอกว่าอยากได้แม่ลูกลูกตัวเมียงามๆ
ครับ ครับ
เอางบประมาณไต่ลงมาอีกนะครับบืนมาถึงนะครับเอาคู่นี้ครับพี่น้องลูกตัวเมียงามๆลูกสาวพอได้ครับนี่
ครับ นี่ลูกสาวปีศาจแดงครับผม
เอ่อปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์
ครับ
เป็นลูกแรกครับพี่เอ๋เนาะ
เป็นลูกแรกครับแม่ผสมออกฟอร์ด
เอา แม่สดลูกสวยครับพี่น้องแม่ทับออกฟอร์ดเรียบร้อยนะครับ
ไว้เลยครับผม ครับ แม่นครับผม
เอาลูกได้ฮอดสองเดือนไหมพี่เอ๋
รูปขอสามเดือนครับอาจารย์
จะเข้าสามเดือนเนาะนะครับ
ครับขอบสามเดือนครับผม
แม่ประมาณร้อยสี่สิบห้าเด้อพี่น้อง
แม่นครับร้อยสิบห้าบวกครับผม
ลูกปีศาจแดงนะครับลูกสาวปีศาจแดง
ครับ
พี แซด หนึ่งสามศูนย์แม่ผสมออกฟอร์ด อ่านะครับผมเบิ้งมือผสมก่อนครับพี่น้องวันที่หนึ่งเดือนสี่หกหกครับพี่น้องนะครับผมกับพึ่งผสมเนาะพี่เอเนาะ
ครับ แม่นครับผม
เอาไปรุ่นเอาซื้อสองรุ่นสาม
มัน มันมาขึ้นอยู่กับผมนะครับผมผมทับมีคลิปทับให้มึงนะครับอาจารย์
เอานะครับลูกสาวเฮ็ดเขาให้เนาะพี่เอเนาะ
ครับ ครับ
หลายไปได้พี่เอคู่นี่บัดนี้แม่สดลูกสวยแบบนี้
พอดีผมเปิดไว้แปดหมื่นหาครับผม
แปดหมื่นกับอีกห้าพัน
แม่นครับ
กับแม่ลูกแรกครับพี่น้อง
ครับ
ยังสดสดเบิ้งครับพี่น้องนะครับ เบิ้งใส่กับลูกนะครับลูกสาวเป็นลูกปีศาจแดงนะครับผมแม่กระทับออกฟอร์ดพีเอทับไปเห็นเรียบร้อยเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับโอ้หนาตะลูกมันก็เป็นตัวแสนอาจารย์ครับ
นะครับผม สดสวยแบบนี้แปดสิบเท่าไหร่ก็ครับ
ครับ แปดสิบห้าครับอาจารย์
แปดสิบห้าต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง
ครับ สวยครับสดทั้งแม่ทั้งลูกครับ
นะครับผม เอานะครับสำหรับผู้สนใจ
นี่ครับแม่สดลูกเทพครับผม
นะครับ ครับเด็ดๆเลยครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจทักมาหาพี่เอได้
ครับ
เอาต่อไปนะครับคู่สุดท้ายท้ายสุดครับพี่น้องมาที่นี่
ครับผม ครับเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว ถ่ายคลิปมีที่เด็ดลูกลูดอบมาให้มึงครับผม
เอานะครับพี่ลูกลูกดอนนะเดี๋ยวออกมาโชว์ให้เบิ้งครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
นะครับผม
อย่าปล่อยมามึงครับแล้วขอผมขอฝากอันเรื่องหนึ่งในว่าอาจารย์ครับผม
เอา ครับผม
การซื้อว่าครับผมผมประกันให้สิบหามือครับอ่าอย่างเช่นว่าการซื้อว่าแล้วนี่คือผมจะให้ประกันว่าเป็นประกันครับคือว่าอะไรครับโอนค่ามาจำนะครับผม
ครับผม
อ่าอย่างที่ว่าเช่นว่าใช่ผมไปส่งมุกดาหารเสีย
ครับ
ค่าส่งมันสี่พันห้า
ครับ
เสียผมแกล้งว่าไปให้มึงมันมันไม่ใช่ได้ครับ
ครับผม
<laughs> ต้องมีการรับประกันว่าอาจารย์ครับต้องมีการรับประกันครับผมถึงจะเอาว่าออกจากคอกไปให้นะครับต้องต้องต้องประกันนะครับผมก็คิดค่ารถเท่าไหร่แหละผมก็ใช้ประกันทอกับค่ารถที่ว่าเอาว่าออกไปส่งมันเคยมีกรณีแล้วว่า
ครับ ครับผม ครับผม
เอาไปแล้วผัวว่ามักไหมครับบางทีเมียว่ามักนี่ครับเราบ่เอาเราบ่มาจำเขาแกงว่ากลับมาสิครับผมมันขาดใจมันเป็นของเฮานะครับ
ครับ ครับ อันนี้คือเป็นความเสียหายของเฮาพร้อมนะครับผม
แมนครับผม
เอาถ้าเป็นไปได้คันแลนมาเบิ่งตัวจริงได้ก็ดีนะครับผม
แมนครับแล้วมันแล้วมันตัวจริงเลยครับผมขายว่ายุไกลครับ
เอาแต่ของกระจายค่ารถไปเองเนาะพี่เอเนาะ
แมนครับ
และคันพี่เอแก้ไปก็ขอมาจำค่ารถไปจักหน่อย
แมนครับผม
นะครับผม เอานะครับผมเพราะว่าคันแก้ไปคันว่าบ่เอาเรียกแก้เรียนขึ้นมากก็คือค่าขนส่งเจ้ามุกดาหาร
สามสามเทียเลยอาจารย์เนี่ย
เอา ค่า
สามเทียเหรอครับ
แก้ไปเบิ้งมุกดาหารสี่พันกว่าบาทพี่น้องให้คิดเบิ้งเอานะครับเอาใจเขาใจเล่าเบิ้งกันเอาครับพี่น้อง
ครับ
ต่อไปเป็นแม่ลูกใส่ใหญ่แม่ร้อยห้าสิบห้าบวก
ครับ
หัวโล้นธรรมชาติเด้อพี่น้องแม่นี่ใหญ่หนาลึกสำหรับผู้มักงัวใหญ่
ครับ
คู่นี่ยับบ่บ่ต้องไอ้นะครับผม มาเบิ่งตัวจริงนะครับผมกล้าการันตีให้เลยนะครับผมว่าเกินร้อยห้าสิบห้าแน่นอนนะครับผม เอา ลูกที่ไหนอยู่น้ำแม่บ่เนี่ย
ลูกสองครับตัวนี้ก็ไม่ได้ไปครับต่อมาแสนหนึ่งว่าตรงตรงต่อหนังว่าเลยครับ
ครับผม
ครับผมต่อมาแสนหนึ่งผมว่าคุณแม่ไปไม่ได้นะครับผม
เอานะครับผม
กับ ต่อแสนหนึ่ง
ครับผมเอานะครับลูกสาวเป็นลูกพ่อใดบัดนี้
ลูกเทพสามหนึ่งครับ
ลูกเคฟสามหนึ่งได้จักมือแล้ว
แม่นครับผม ได้ไม่แม่นสิเขาเดือนอาจารย์ครับ
อ่าประมาณเดือนหนึ่งนะครับเนาะนะครับผม
แม่นครับ ใบยุใส่บุ้นี่ผม
โอ้เมียใหญ่เด้อพี่น้อง
เอ่อลูก
นะครับผมพี่น้องว่าเอ้าลูกมันคือ
แม่แม่แม่เป็นลูกสติงเล่
ลูกคือบ่ใหญ่คือแม่นะครับผมผมบอกว่า
นี่ครับผมนี่กำลังไงครับกำลังแตกอาจารย์ครับ
เอา แม่เป็นแม่สติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
ลูกเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งใบหลอดครบนะครับผม
ครับ ครับผม
เอานะครับผม
ปวดละลูกน้อยเพื่อน
เดี๋ยวเพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ้งครับพี่น้อง
ไปละ อย่าแมวไรลูกมานะ
นะครับเดี๋ยวเพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ้งนะครับตำหนิมีหม่องใดบ่ครับแม่นี่
บอมี่ครับผม
อ่าบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องนะครับ
ครับแม่แม่ตีเอฟไปให้แล้วครับผม
เอานะครับผม เอาสวยๆเลยครับพี่น้องมาที่นี่
ครับ
นะครับพี่น้องเบิ้งคู่แม่ลูกคู่นี่นะ
ครับ
เอาพี่เอบอกราคากันเนี่ยบัดนี้ไลฟ์เป็นไหนคู่นี่เปิดไว้
เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันครับผมอาจารย์
หนึ่งแสนสองหมื่นกับอีกห้าพันบาทนะครับผมเอาลูกเป็นลูกตัวที่
ครับผม ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนะครับเอาต่อรองได้นะครับมาชมตัวจริงได้กับ
ครับ ครับ
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องผ่านวาปีแวะเข้ามาอยู่ซอยตรงข้ามกับโลตัสใหญ่วาปีครับพี่น้องเขาซอยมาสามร้อยเมตรฮอดเลยครับพี่น้องอยู่หน้าร้านขายมอไซค์ที่โอเอสครับพี่น้องที่ตรงเข้ามาได้เลยใส่ใส่ใหญ่ๆขนาดนี้
ครับ ครับ
นะครับผมเบิ่งแต่ในคลิป YouTube ขอไปเบิ่งตัวจริงหน้าคอกของพี่เอสารคามกันนะมันสมราคาบ่ตั้งเป้ามาเลยตั้งโทรมาเลยพี่น้องโทรมาหาหรือปักหมุดมาหาขอกไปเลยก็ได้เอาเดี๋ยวไปเบิ่งลูก
ครับ
รูดอฟแปดห้าหนึ่งที่เด็ดเพิ่นเอากับผมมาเบิ่งอันนี้คือลูกสาวของ
ครับผม
รูดอฟแปดห้าหนึ่งครับพี่น้องนะครับผม
ครับ
ใหญ่ๆหนาๆเลยพี่น้องเบิ่งนะครับ
ครับ
ว่าอายุจักเดือนพี่เอนี่
ว่า สิบเอ็ดสิบสองเดือนครับผม
เอ็ดสิบสองเดือนเนาะนะครับผมเอาเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ออกมาทางพี่นะครับไล่ออกมาทางแดดครับพี่น้องนะครับเบิ่งเบิ่งใส่แดดงามๆนี่พี่น้องนะครับผมเบิ่งใส่แดดงามๆนะครับ
โอ้แข้งขาบอกไงเลยอาจารย์ครับ ครับผม ครับผม
เอาส่วนสูงผมว่ามีร้อยสามสิบห้าขึ้นครับพี่น้องเบิ่ง
แม่นครับ
นะครับใหญ่เด้อพี่น้องเบิ่งแข้งขานะครับผมเห็นที่แรกเนี่ยผมว่านะครับผม
แม่นครับ
ยังไม่ทันได้เดาลูกนะครับผมแต่ว่าผมเดาออกเป็นเรียบร้อยนะครับ
กำ ครับ
นะครับตัวนี้อ่าสีส้มจดเนาะนะครับ
แม่นครับสีส้มจดครับผม
อ่าลูกสาวลูดอฟแปดห้าหนึ่งเด้อพี่น้อง
ครับ
เบิ้งกระดูกเนื้อหนังโครงสร้างนะครับเป็นว่าน้อยอายุจักเดือนกว่าครับ
โอ้เนื้อหนังจับมัดรด ยิน ว่าประมาณสิบเอ็ดสิบสองเดือนครับผม
สิบเอ็ดถึงสิบสองเดือนนะครับผมเดี๋ยวผมให้เบิ้ง
ครับ ครับคุณเหรอครับโอ้นี่ครับงามเลยครับ
หน้าเพิ่นนะครับ เอา เบิ้ง หน้าสวยครับพี่น้องนะครับ
ครับ
เบิ้งขอขาครับพี่น้องกำไลขาดำงามๆเลยพี่น้องเบิ้ง
โอ้ไง ครับหนาเลยครับ
นะครับความหนาของลำโต ครับตัวนี้ เอานะครับผมอันนี้สีส้มจดเลือดลอยเลยครับพี่น้อง
แม่นครับผม
อเมริกันบรามันพันธุ์แท้นะครับผมเอกสารครบลูก
พอดีผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนซื้อไอ้แม่มันอยู่ครับ
ครับผม
ถ้ามันมาแล้วก็จะจดสั่งจดเลยครับถ้าถ้าใบแม่แม่นบ้างครับเปลี่ยนซื้อว่าเป็นฟาร์มผม
ครับผม เอานะครับ ถ้าพี่น้องมักน้ำก็คือโทรมาพูดคุยเลยเนาะ
ครับ แม่นครับผม
อ่าโทรมาพูดคุยมีราคาเลขกลมๆป่ะ
ครับ ก็สิบกว่าครับอาจารย์
อ่าสิบกว่าเลือดลอยได้พี่น้องย้ำว่าเป็นเลือดลอยตัวเมีย
<laughs> ครับผม ครับ
เป็นลูกลูกดอกแปดหาหนึ่งงัวน้อย
แม่นครับผม ครับ
อายุจักเดือนก่อนครับ
สิบเอ็ดสิบสองเดือนครับผม
สิบเอ็ดสิบสองเดือนส่วนสูงมีร้อยสามสิบห้าขึ้นแล้วนะครับผม
ครับผม แม่นครับหนาเลยครับไอ้เพื่อน
อันนี้คือพันธุ์แท้ครับพี่น้องนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวรออ่านะครับผมตีใบได้ใบนะครับ
แม่นครับ
หรือไผเอาไปเลี้ยงก้อนก็ได้ครับพี่น้อง
ครับ
ราคาบ่ฮอดสองนะพี่เนาะ
แม่นครับผม
นะครับผมแสนกว่าๆครับพี่น้องโทรมาหาพี่ได้เลยมาชมตัวจริงก็ได้นะครับ
ครับผม ผมว่าเอาลงหนาเฟซอยู่เมืองนอกเขาโทรมา <laughs> ผมเลยว่าอย่าพึ่งครับผม
ครับผม เอานะครับผม
ว่าอย่าว่าอย่าพึ่งครับผมว่าเดี๋ยวผมไอ้นั่นก่อนครับ
เด็ดเด็ดแน่นอนครับพี่น้องนะครับผมเลือดร้อยไต่สองนะครับแสนกว่าๆนี่ก็หายากอยู่ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
โดยเฉพาะพันธุกรรมดีๆโครงสร้างดีๆขนาดนี้นะครับสำหรับวันนี้ที่ข้อพีเอด้วยครับพี่น้องฝากไว้ซ้ำนี่สนใจก็ทักทายมาทางช่องทางเบอร์โทร
ครับผม ครับ
แล้วก็เบอร์ไลน์นะครับสองเบอร์ของพีเอ
ครับผม
เฟซบุ๊กกับเอสารคามวักสารคามครับพี่น้อง
ครับผมไอดีไลน์กับสองเบอร์นี่ครับอาจารย์
นะ สองเบอร์เลยนะครับพี่เอเนาะนะครับช่วงเทศกาลนะครับผมอยู่ฮอดมือใดอยู่
ครับผม ครับ เอ่อผมจะกลับมาก่อนวันศุกร์เพราะว่าจะมาไทย คลิปอีกครับผม
อ๋อครับผมเอา
ครับผม
นะครับครับ สองสามหมื่นนะพี่เนาะนะครับสำหรับ
แม่นครับผม
เอฟ ซี ผู้ชมกับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งของดีที่พี่คอพี่เอสารคามผ่านไปผ่านมาช่วงเทศกาลทั้งที่นะครับเล่นน้ำม้วนๆฉลองแล้วว่างๆกับมาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับจังน้อยกับฝนตกฝนลงหลังสงกรานต์หญ้ามีแล้วนะครับบ่ต้องกังวลให้หน้าสาโทเฮามีเลี้ยงงัวไว้นะครับผมเกี่ยวหญ้าให้กินบ่ซั่นก็ไล่เลี้ยงน้ำทงเลยนะพี่เนาะ
แม่นคำ
นะครับตกลูกออกมากับมีแต่กำไรครับพี่น้องขอให้เลี้ยงแล้วก็ดูแลใส่ใจเขาจะปล่อยเขาถิ่มส่วนวันนี้ขอบคุณพี่ไรนะครับผมจากลาพี่น้องไปสำนีครับผมสวัสดีคร
แม่นครับ ครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคัรับสวัสดีครับผม
บ